สวัสดีครับร้าน Power Intown คลิปนี้นะครับเรามาดูรีเลย์8ขา2 Contact ตัวนี้กัน
Power Intown ยินดีต้อนรับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ
หลักๆนะครับก่อนลูกค้าซื้อลูกค้าให้ดูที่คอยก่อนนะครับตัวสีขาวข้างในนี้ มันจะมีเขียนไว้ว่าตัวนี้เป็น 12 โวลต์ DC แบบนี้นะครับตัวนี้คอย 12 โวลต์ DC ส่วนตัวนี้ 24 โวลต์ DC นะครับ เราสามารถสลับกันได้นะครับตัว Socket หรือฐานนะครับไม่เกี่ยวกันเราดึงออกมาแล้วเรามาใส่ตัวนี้ก็ได้ นะครับขอให้ตัวนี้ตรงกับที่เราใช้นะครับ เราก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไฟ 24 โวลต์อยู่นะครับแล้วเรามาซื้อรุ่น 12 โวลต์ไปใส่ก็จะทำให้ไหม้ได้นะครับเพราะว่าไฟเราเกินแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเราใช้ไฟ 12 โวลต์อยู่แล้วเราซื้อรุ่น 24 โวลต์ไปก็จะทำให้รีเลย์ไม่ทำงานนะครับฉะนั้นไฟจะต้องตรงกัน คราวนี้เรามาดูการต่อสายกันก่อนนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นเข้าด้านบนเนี่ยเป็นออกนะครับตัวไฟเข้าจะอยู่ล่างสุดเราก็ต่อมาคือสัญญาณเข้านะครับแล้วแต่ว่าเราจะป้อนอะไรเข้าไปแล้วก็จะออกข้างบนเริ่มจากตัวนี้เป็น 12 โวลต์นะครับก็จะจ่ายไฟเข้าไปนะครับช่องด้านซ้ายคือไฟบวกช่องด้านขวาคือไฟลบนะครับพอเราจ่ายไฟครบวงจรนะครับรีเลย์ก็จะทำงานอย่างนี้ พอติดนะครับไฟ LED จะทำงานแบบนี้ สังเกตตัว contact นะครับจะเปลี่ยนจาก NC มาเป็น NO นะครับ นี่ผมจิ้มปล่อยจิ้มปล่อยให้ดูนะครับ ต่อค้างไว้เลยว่าจะนิ่งแบบนี้ ถามว่าจำขั้วยังไงนะครับจำแบบ charger ก็ได้ขั้วบวกอยู่ฝั่งซ้ายขั้วลบอยู่ฝั่งขวาแต่ถ้าเราสลับกัน นะครับเราเอาลบมาฝั่งซ้ายแล้วเอาบวกมาฝั่งขวานะครับตัวคอยอาจจะทำงานได้ นะครับแต่ไฟ led เนี่ยจะมีปัญหานะครับ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเดี๋ยวจะพังอัตราการกินไฟนะครับอยู่ที่ 0.076 แอมป์ประมาณนี้นะครับขึ้นขึ้นลงลงนิดเดียวนะครับไม่เปลือง ต่อไปนะครับก็มาดู NO NC ผมก็จะถอดตัวรีเลย์ออกก่อนนะครับมาดูที่ตัว Socket กัน โดย Socket แต่ละขานะครับเชื่อมถึงกันดังนี้ ด้านล่างเป็นจุดจ่ายไฟให้กับคอยก็ต่อตามแรงดันที่ถูกต้องได้เลยครับจริงๆแล้วที่ตัว Socket กับขารีเลย์จะมีตัวเลขเขียนอยู่นะครับว่าขาไหนเบอร์อะไรนะครับ1 2 3 4แต่ผมทำเป็นผังแบบนี้ให้ดูกันง่ายๆนะครับถ้าเราไม่จ่ายไฟเข้าคอยหน้าสัมผัสด้านล่างจะไปแตะไว้กับข้างบนสุดตลอดเวลาหรือที่เรียกว่า NC นะครับตัว NO กับ NC ผมทำคลิปไปแล้วนะครับถอยหลังไปดู1คลิปก็จะเจอคลิปนั้นนะครับแล้วพอเมื่อเราจ่ายไฟหน้าสัมผัสก็จะถูกย้ายมาอยู่ที่ NO นะครับ พอเอาไฟออกก็จะย้ายกลับมาที่ NC แบบนี้นะครับ ในการใช้งานถ้าหากว่าเราต้องการตัดต่อทั้ง L และ N เราจ่ายไฟ 220 โวลต์เข้าไปที่ช่องด้านล่าง ฝั่งซ้ายเป็น L ฝั่งขวาเป็น N ข้างบนก็จะออกมาฝั่งซ้ายเป็น L ฝั่งขวาเป็น N เช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าหากเราต้องการตัด L อย่างเดียว แนะนำให้ต่อขนานหน้าคอนแทคไปด้วยนะครับ ก็คือด้านล่างจับชนกันแบบนี้ แล้วข้างบนก็จับชนกันแบบนี้นะครับ ทั้ง2คอนแทคจะได้ทำงานพร้อมกันไปเลย คราวนี้ถามว่าเอามาตัดต่ออะไรได้บ้างนะครับ ก็คือตามสเปคตัวนี้นะครับ ก็คือตัดต่อไฟ DC นะครับ ได้ถึง 28 โวลต์ อันนี้ถ้าเราไปตัดต่อไฟ DC นะครับ อย่าให้เกิน 28 โวลต์ เดี๋ยวมันอาร์คนะครับ ส่วนไฟ AC นะครับ ได้ 240 โวลต์ จะไปตัดต่อ output จากอินเวอร์เตอร์ก็ได้นะครับ ก็ 10 แอมป์ก็ได้ประมาณแบบเกือบๆ 2,000 วัตต์นะคิดแบบนี้การติดตั้งก็คือเราดูที่ฐาน Socket ตัวนี้ ฐาน Socket จะติดตั้งได้ 2 วิธี 1 คือใช้การสกรูเกลียวปล่อย ถ้าเราไปติดก็ใช้รูนี้นะครับ รูบนกับรูล่าง ตัวนี้สามารถยึดติดกับจุดที่ต้องการได้เลย 2 คือถ้าให้สวยงามนะครับ เรียงกันเป็นระเบียบก็จะเข้ากับรางปีกนกแบบนี้นะครับ รางปีกนกก็คือเราก็เกี่ยวข้างบนตัวนี้นะครับ ข้างหลังจะมีเขี้ยวอยู่ เกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีสีเหลืองๆเนี่ยครับ มันจะขวางอยู่นิดนึง เราดึงมันหน่อยนะครับ เราก็กดเข้าไปแบบนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สีเหลืองอยู่ด้านล่าง การถอดก็เช่นกันนะครับ เราก็ดึงข้างล่าง เราก็ปลดข้างบนออกแบบนี้ อันนี้คือการถอดออกจากรางปีกนกนะครับ ต่อไปเรามาดูขนาดนะครับ ความหนารีเลย์อยู่ที่ประมาณ 6.5 เซน สูงนะครับ ประมาณ 7.5 เซนนะครับ ตัวนี้ถึงสีเหลืองนะ แล้วก็ความกว้างนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 2 เซนกับอีก 2 มิลนะครับ เผื่อใครจะเอาไปเบียดกับชุดเบรกเกอร์นะครับ จะได้รู้ว่าใส่ได้ไหม
ลูกค้าสามารถดูสินค้าได้ที่ www.powerintown.com มีราคาและวิธีการใช้งานอย่างครบครัน หรือแอดไลน์ได้ที่ @power.intown สินค้าจัดส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทาง